เก็บปู ไปเก็บปูหวัดดีค่ะพะนะหลานข่อยว่าไม่เห็นคนนำทางกับบ่ได้สวัสดีค่ะพะนะ พาหลาน เอาหลานก็หาวหัวอยาก วันนี้ยายสินก็สิพามาชมทุ่งตอนค่ำๆกำลังสิเข้าบ้านแล้ว ยายสินก็ได้หลานมาพร้อมนี่เอฟเอสมาพร้อมแล้วเด้อบ้านนี้เด้อ สิพาสิพาหลานเขาเมียบ้านเป็นหนึ่งเขาแรง
ลอยร้านหิวข้าวกว่า
หลานหิวข้าวแล้วสิพาหลาน
กินข้าวเย็นเบิดกองหนึงแล้ว
สิพาหลานไปเรียนกินข้าวก่อนไปป้อนข้าว
เจอท
เอาสามตัวสี่ตัวว่าหลานว่าก็ได้บัดนี้
เอาแล้วสิบ่ลงเรือบาทเนี่ย หาเข้าบ้านไปหาเข้าบ้าน
หลาน หลานข่อยอยากกินข้าว บัดนี้ยายสินก็สิ พาหลานไปอุ่นข้าวแลงกินข้าวก่อน
ไปหาเข้าบ้าน หันไปเบิ่งกล้องพุ่นน่ะ
ข้าวก็งาม
เออ มาแสดงหนัง
พาหลานไปเล่น ไปอั่น เก็บปู ไปเก็บปูหวัดดีค่ะพะนะหลานข่อยว่าไม่เห็นคนนำทางกับบ่ได้สวัสดีค่ะพะนะ พาหลาน เอาหลานก็หาวหัวอยากหัวให้ เบิ่งแน่ สิพาหลานไป หนึ่งเขาอุ่นเขาแรงมันหิวเขาก็เลยปงหลานป้อนอยู่กลางเครื่องทางเด้ออยู่เถียงนานี่แม่ แม่หนูก็ไปทิ้งกับยางออกมาพอดี ก็สิพาเมียบ้านบ้านนี้
อ่ะแอดแอดแต่งแอดแต่งแอดแต่งแอดแอดแต่งแอด
ทำแล้ว พาไปหนึ่งเขาก่อน ได้ปูได้หยังแล้วก็สิพาหลานเมียบ้าน
แอดแต่งแอดแต่งแอดแต่งแอดแอดแต่งแอดอันดับต้อยน้อ้ยนับต้อยน้อยนับต้อยน้อยกันนับต้อยน้อยต้อยน้อย
โอ ยคิดเห็นสมัย ยี่สิบปีสามสิบปีขึ้นหลังเด้
แอดบ่แม่นแม่ทินเด้อเนี่ยอย่าว่ารจนะ
พาลูก <laughs> พาลูกหาบลูกมาแต่หน้าจังซี่ล่ะ บัดนี้ก็ใหญ่เบิดแล้วลูกบัดนี้เหลือหลาน
เออ
เห็นเขาถอกห่วงใหญ่แล้วก็เลยพาหลานไปเบิ่งไร่เบิ่งนา
งามแท้อาทิงามแท้
บัดนี้ก็เลย โอ้ยหลานก็หิวข้าวสิฮอดก็บ่ฮอด เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้
กินแล้วเปิดอ่ะ
กินข้าวนำทางก็พ้องกันแม่หลานแม่ เอ้ยเข้าบ้านพอดี
เดี๋ยวเบิ่งกล้องได้ไหมล่ะ
บาดนี้ก็สิ ไปลาไป มาทิ้งได้เป็นหนึ่งเขาเนี่ยลูกก็สิถ่ายกินของแรงเนี่ยบัดนี้
ไปซ้ายเข่าคน หนึ่งไว้ก็มันมาเละบ่ละตี ลูกไปหนึ่งแล้วไปบู
เข้าบ้านแล้วบาดนี้
มันนางอยู่แต่ล่างดอกกูมานะ
เข้าบ้านแล้ว เบิ่งเขาแล้วไปเลาะน้ำหน้าไปเบิ่งปลาหลุมเก็บปู
คิดได้ได้อยู่ใน
ปลาก็ได้สามตัวสี่ตัว
อืม
ก้ามก็ได้สองก้ามสามก้ามพอได้มาจี้ให้หลาน
ตาสามร้อยบ่กล้าซื้อใจ
ให้หลานน้อย มักบ่มักคลิปหลานน้อยบ่คันมักคลิปหลานน้อยก็กดไลค์กดแชร์นี่เด้อค่ะสวัสดีค่ะให้แอดเสรีนำแหน่
อยู่ไม่อยู่ก็ไปหาอยู่ที่ ลูกมันมานอนอยู่นี่นะ กูบอก
อ่ะน้องตั้งใจสวัสดี
มึงสิหนีไปไสมึง
เอาสวัสดีค่ะลูกสวัสดี
ค่ะ
มึงมาสูบ
สวัสดีค่
ค่ะแม่
อีหยังนี่บอก
ะ
เอาสวัสดีค่ะเนี่ย
เจ้านายไงว่าจั่งซี้
สวัสดีค่ะไม่ใช่สินะเร็ว
กูบอกมึงจักครั้งจักหนแล้วบ่ปาก
อ่ะบ๊ายบายก็ได้ค่ะบ๊ายบา
อ่ะบ๊ายบาย
มันอยู่ไสเดี๋ยวนี้พอ
ยอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปอัดสูบอยู่ห้องน้ำพอแล้วมันควรสิ
กดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ แม่
มึงสร้างห้องน้ำ
สวัสดีค่ะ
มึงไปอัดสูบอีหยังอยู่หั่นมึงสิหนีไปไสมึงก็ไปเถอะแหม
แม่